โอเคตอนนี้นี่ครับ เรามาเจอกับ ส้มวันนี้นะฮะ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเจอเมื่อวานเราก็เจอนะวันนี้เราก็เจอ
เมื่อวานก็เจอแต่เมื่อวานแม่งดูดิเล่นนะแบบเอ้ยตัวแดงเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยคอคอแดงเลยอ่ะ
คอแดงเลยอ่ะ
เออ
คือแดดมันไม่ได้แรงมากนะแต่แบบยังไงอ่ะ
<laughs> แดง
แดดมันเลีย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 ทั้งวันทั้งวันทั้งวันแม่ง
คอแดงเลยคอผมก็แดงเหมือนกัน
กลับมาละอุเลย
อืม
เออยังไงต่อ
นี่บ้านพี่ส้มเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาล้อนะ ที่พระรามที่พระรามสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเอาล้อที่มหามหาชัย
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือผมผมไปเอาล้อนี่แต่แวะมาดู รถพี่ส้มก่อน ที่มหาชัย
คันเดิมน่ะที่แบงค์เห็นนั่นแหละ
รถ เก้าหนึ่งศูนย์นี่แต่ว่า สวยมากครับเห็นกี่ทีกี่ทีก็สวยนะ ก็ยังสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะขับคันนี้ไปใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ กลัวไม่ถึง
ฮะ
กลัวไม่ถึง
อะไรวะ
เดี๋ยวเพิ่งกูขอ test ก่อนกูยังไม่ได้ test ขับเลยเพิ่งออกจากอู่มาสองวัน
<laughs> อะ โอ้โหแล้วไหนคุยกันว่าขับคันนี้ไปไง
ยังไม่อยากกินข้าวข้าวลิงอย่าเพิ่งดิขอ test ก่อน
<laughs> อะไรวะ <laughs> โอ้โหนึกว่าจะใจครับจะขับคันนี้ไปมหาชัยกันไม่ใช่นะฮะ โอเค
เปิดดูได้
เปิดดูได้ด้วยอนุญาตนะครับ เขาบอกเปิดดูได้เปิดไงพี่ อุ้ยหลุดเลยอ่ะ
ชดใช้นะหลุดอ่ะ
หลุดเลยอ่ะประตู โอ้โคตร
เพิ่งขับจากอู่มาได้สักสองวัน
โคตรใหญ่เลย
ตอนนี้ขับใช้งานได้แล้ว
แต่ขอขอฟังเสียงหน่อยไหมเพื่อนเพื่อนฟังสตาร์ทให้เพื่อนเพื่อนฟังเสียงหน่อยได้ไหม
เสียงมันจะแบบ สุภาพชนนะมันจะไม่ค่อยดังหน่อยคันนี้
เป็นไงสตาร์ททีเดียวติดเปล่า
มันก็ feel เดียวกับไอ้พวกตระกูลพวกตระกูล อะไรนะปอร์เช่อะเสียงเป็นอย่างนั้นนะสุภาพสุภาพ
เอ้ยคุณไปเทียบปอร์เช่ได้ไง
ปอร์เช่เทียบกับผมได้ยังไงต้องพูดอย่างนี้
คุณไปเทียบปอร์เช่ได้ยังไงคุณคุณส้ม
ต้องถามว่าปอร์เช่ไม่เทียบกับผมได้ไงเว้ย
คุณมัน ขี้โม้เหรอวะ คุณมันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยไอ้คันนี้นี่แม่งคนละภาพลักษณ์กับไอ้คันไอ้จิโกตลาดล่างกูเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ติดเว้ย
ติดสิวะ
โอ้ย โอเค
Aircooled
เสียงแม่งโอ้ยโอ้โหรีโมทโคตรเท่เลยว่ะ
คือตอนพอสตาร์ทตอนแรกอะ
ข้างในภายในนี่แบบกว้างมากนะครับลงไปเตะบอลได้เลยครับ
รีโมทเนี่ยมันจะมี mem ได้สาม mem ตามความสูงนะที่เราที่เราที่เรา
อ่า
จะขับนะ
อ่าฮะ
ถ้าเบอร์หนึ่งพี่ก็ตั้งไว้ให้มันเตี้ยสุด
อ่า
เบอร์สองก็คือขับใช้งาน ที่แบบ ไม่ได้สูงมากอะ
อ่า
ถ้าเบอร์สามเนี่ยก็ยกสูงหน่อยสำหรับแบบเนิน
ก็คือแบบว่าเจอเลยก็กด
มันเข้ามาได้มันสามารถ mem mem ได้ไง
กดทีเดียวเฮ้ยเขากว้างนะพี่นะ
ข้างในมันกว้าง
แต่ว่าแบบไม่เคยนั่งเลย
ข้างในข้างในข้างในกว้าง
เอาไปวิ่งสักรอบหนึ่งได้ไหมก่อนไปได้ไหม
ได้
ไปไปวิ่งวิ่ง
แล้วแวกแถวๆนี้นะ
อ่าผ่านทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมา นี่ ครับ ก็
แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถลิงก์เข้าโทรศัพท์ได้เว้ย
เข้ามาในรถดิคุยในรถดิ
เดี๋ยวกูจะดูความสูงนอก
อ๋อในความสูงนอก ไหนไหนไหนเขาบอกว่าลิงก์โทรศัพท์ได้
มันจะมีเข้าแอป หน้าจอเดียวกับไอตัว control เมื่อกี้
อ่า
ค่ามันก็จะลิงก์กันอยู่
ก็ขี้อวดเลยอ่ะ
เอ้า มึงต้องให้กูอวดกูอวดอยู่ไปอ่ะ
ทำไมเราขี้อวดอย่างเงี้ย
เอาตอนนี้กูเทคโนโลยีแล้วไม่ใช่ manual เหมือนเมื่อก่อนแล้วเห็นป่ะตอนนี้เป็นค่าเป็นตัวสองไอ้สองเนี่ย แต่ว่ากูว่าตอนนี้มันเตี้ยไปหน่อยแต่กูขอปรับเพิ่มขึ้นก่อนนะ
ผมเหรอ
ไม่ใช่นี่ของของผมครับคุณ
<laughs> อันนี้คือปรับระดับความสูงอยู่นะฮะ
คือจุดที่กูกลัวสุดอ่ะมันคืออ่างน้ำมันเครื่อง
อ่า อ๋อน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่างน้ำมันเครื่องอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
คือนึกออกว่าถ้ามันกระแทกโดนเนินหรือว่าไอ้คอสะพานอ่ะ
อ่า
อ่างแตกมาเดี๋ยวแม่งจะงานเข้า
อันนี้คือขับไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งเดียว งองแงกงองแงกมากเลย เพราะว่ามันก็แบบพวงมาลัยซ้ายเรายังไม่เคยขับไง ก็เลยกะอะไรไม่ค่อยถูก
<laughs> นี่เป็นครั้งที่สองครับโอเคเรามาให้พี่ส้มเสี่ยงอีกแล้วนะฮะ เคคันนี้แม่งสวยจริงอ่ะคือแบบแม่งแบบจิ๊กโก๋ตลาดบนนะ
เรียกว่าเป็น
เป็นอะไรดีคันนี้
สุภาพชนแล้วกันวะ
สุภาพชนเลยเหรอ
กูว่าได้คันนี้กับไอ้คันไอ้คันที่แล้วที่กดตลาดล่างนะจอดคู่กันนะไม่มีใครรู้หรอกว่าเฮียเจ้าของคนเดียวกันนะเนาะ ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงเฮีย
<laughs> เชี่ยหล่อสัตว์ อ่ะเอาเดี๋ยวเราไปวิ่ง เดี๋ยวเราไปวิ่งกันนะฮะ ปิดไม่ดีนี่แม่งหักเลยเนี่ยที่จับแม่งแบบ
เกียร์อยู่นี่
พูดเป็นเล่นเดี๋ยวก่อน นี่ที่จับแบบว่างอแคกมากอ่ะ
เกียร์อยู่นี่
พูดเป็นเล่น
ตอนแรกกูก็ไม่รู้กูก็หาคันเกียร์ว่าอยู่ไหนวะตอนซื้อมาคันแรกอะ
จริงเหรอ
ธรรมดาเกียร์มันอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
เกียร์น่ารักจัง
ไอ้เฮียนี่คืออยู่นี่ผู้ดีสัสๆเลย
ต้องเหยียบคลัตช์ป่ะออโต้เหรอ
ออโต้มีแค่สองแค่สอง speed นะ แค่สอง speed นะเว้ย
จริงปะเนี่ย
เออออโต้สอง speed ส่วนเวลาจับเนี่ยมึงดูดิผู้ดีจัดเลยอะ
เฮียหักเอาเนี่ย
สุภาพชนที่เฮีย
ไหนได้ไหนไปดิ อึ๊บเอ้ยอู้เสียไหมอู้ เออว่ะเออว่ะ
คุณส้มเลย
คุณส้ม
กลายเป็นคุณส้มเลยอะ
เชี่ย เป็นบุญตูดว่ะที่ได้นั่ง
มึงจะบุญตูดอะไรรถกูร้อน
ไม่มีแอร์เหรอพี่
มีแต่มันก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อ่ะ
เอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนตอนนี้ผมว่าต้องวิ่งก่อน โอเคเกียร์ก็ทุเรศเลยว่ะพูดจากใจเลยโอ้ยพอเยอะพอเยอะ
ผู้ดีจัดเลย
ดูหน้าดูหน้าพี่ส้มนะเยอะมากอ่ะเยอะ เสียงแม่งแบบ
เวลาคนมองมานี่กูดึงเงี้ยนะ
โอ้โหด่าไหนนะ
ดึงงี้เลย
อ่ะดึงนี่ดึงแล้วเหรอ
ดึงงี้เออดึงแล้วดึงแล้วดึงอย่างนี้เลยเวลาคนมองมาขับไปไหนมาดึงงี้เลยเนี่ยได้เหี้ยข้างในนี่เหงื่อแตกสิ ขับลำบากลำบาก
ตลกว่ะ
ไม่ใช่ลำบากหรอกคือเรายังยังไม่ได้คุ้นรถไงเพราะเรายังไม่ได้เพิ่งขับจากออกจากอู่มาต้องใช้เวลาเรียนรู้หน่อยไม่เคยขับพวงมาลัยซ้ายอ่ะ
อืม อ่า อ่า
คือที่มองว่ามันกะลำบากคือฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ย กูไม่รู้แม่งพ้นไม่พ้นเลยจริง
อ่าจริงๆเราเราจริงๆบ้านเราแบบว่ามันเป็นทางขวานะ
เนี่ยคือคือโอเคก็ได้สังเกตแต่ไอ้กระจกมองข้างอ่ะแต่มันก็มองไม่ค่อยชัดอ่ะ
ผมว่าพ้นนะ ไม่พ้นว่ะพี่ ไม่พ้นไม่พ้น
กะลำบากนะเวลาเข้าซอยทีชีวิต
แล้วรถมันใหญ่ด้วยอ่ะ โหแต่แบบเนียนกริบเลยอ่ะ นี่คือคราวนี้คือเอาไปทำเครื่องมา
แม่ง มึงเปิดแอร์ดิ
เชี่ยแอร์แม่งก็เป็นแบบ อ่าโหเย็นนะเย็นอยู่นะ
ยังเพิ่งเปิดยังไม่รู้เลยว่าเย็นไม่เย็นบอกเย็นแล้ว
ไม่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 หมายถึงว่าแบบ ลมที่มันปะทะหน้าไง
คือมันอย่างนี้เว้ยคือตอนเนี้ย ธรรมดาอ่าการติด ระบบแอร์คอยร้อนแอร์หรือรังผึ้งแอร์มันต้องอยู่ข้างหน้าหมดใช่ป่ะเพื่อรับลมใช่ป่ะแต่เอถ้าเป็นรถไอ้พวกรุ่นเนี้ย
อืม อืม
aircool ข้างหน้ามันจะตันหมด
อ่า
แล้วส่วนใหญ่มันรถอยู่ในอเมริกาเขาก็ไม่ทำไว้สำหรับเมืองร้อนหรอกเราต้องย้ายแผงคอยล์ร้อนแอร์ ข้างหน้ามีที่ระบายแล้ว แผงคอยล์ร้อนแอร์ก็คืออยู่ ข้างใต้ไอ้ตรงช่วงอุโมงค์เกียร์ซุ้มข้างหลังอ่ะ
เออ
ต้องจัดเรียงระบบระบบแอร์ดีๆระบบลมดีๆให้มันระบายอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเย็นนะพี่คือแบบ
คือถ้ายิ่งวิ่งสูงมันยิ่งเย็นเว้ยเพราะตอนนี้มันใช้ลมจากข้างใต้ท้องอ่ะ นึกออกป่ะกับลมจากตรงไอ้ฝาฝาโปร่งหลังดูดเข้าลงถ้ายิ่งเตี้ยใช่ป่ะลมใต้ท้องมันน้อยใช่ป่ะมันก็ระบายความร้อน
อ๋อ
ได้ไม่ค่อยดี
ใจต้องรักมากนะครับในการที่จะขับรถอะไรแบบนี้นะ
มึงดูขวากูด้วยนะกูมองไม่เห็นนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ออกไปนี่มอไซค์
ได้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 บุ๊บ
หมั่งเข้ามานี่จบเลยอ่ะ เซอร์ไพรส์คนดูเลย
<laughs> ที่ ที่ทำมา
หมดกันเลยอ่ะ
<laughs> อ่าหวดดิหวดดิหวดหน่อยดิ
คุณรถ classic car จะหวดยังไง มีสองเกียร์
เอา
หวานเย็นสัสๆเนี่ย เนี่ยเกียร์สองนี่ขึ้นเกียร์สองแล้วแล้วก็ลากเกียร์สองยาวไปตลอดเนี้ย
ใช่เหรอ รถพี่วิ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
กูไม่รู้ว่ะ
บ้ามีสองเกียร์จริงเหรอ
นี่สองเกียร์จริงๆ อาจจะรถยุคนั้นสมัยนั้นเกียร์อะเกียร์โบราณว่าอาจจะมีแค่นี้มั้งกูก็ไม่รู้ว่าไม่เคยขับรถเก่าอย่างเงี้ยเนาะอันนี้มันปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดไง ไอ้พวกโฟล์มีกี่เกียร์
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่เออผมก็ไม่เคยรู้เรื่องว่าโฟก
คุณก็เคยขับโฟล์ซิล็อกโคคุณอะ
ไม่ผมมาเปลี่ยนเครื่องแล้วไอ้โฟกซิลิโคนผมมันเป็นแบบ
หัวฉีดแล้วเหรอ
ปีใหม่สัตว์แล้ว มันไม่ได้แบบปีเก่าอย่างนี้อ่ะ ไม่ใช่แบบว่ารถเต่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้แล้วเพื่อนชิวชิวดูชิวชิวมากเลยนะ
ดูผู้ดีไหม หวานเย็น
วัน
มันเรียกว่าหวานเย็นด้วย
อันนี้คือสุดแล้วเหรอ
ไม่ได้ดิกูไม่กล้าเหยียบอย่าพึ่งดิ
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทาง อยู่ในซอยเงี้ยเดี๋ยวมันไป จิ้มใครเขาแล้วพะโล้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่เบรกดีนะเพราะว่าก็เซ็ตมาหมดแล้วอะ
อ่า เอ๊ยังรออ่ะ
แต่ตอนเนี้ย
เสียส้มเสียส้ม
คุณส้ม
คุณส้มคุณส้ม เปลี่ยนชื่อแล้วฮะแต่ถ้าขับแล้วขับเก้าหนึ่งศูนย์อ่ะ
คุณส้ม ไอ้ส้ม
ไอ้ส้มอันนี้คุณส้ม สวยมากครับภายในคือแบบว่า ดีอ่ะ
คือบ้านที่อาจจะมีเนินหน้าอยู่เนินเดียวเท่านั้นอ่ะ ไอ้เนินข้างหน้าที่จะถึงเนี่ย คือ ถ้าพ้นเนินนี้ได้กูว่าโอเคแล้วที่สูงสุดของทางเข้าบ้านนะนะลำบากสุดก็ตรงเนินนี้เนินเดียวเท่านั้น
นี่เหรอ
เออ
นี่ครับ <laughs> เฉียดเค ค่อยๆคาน
คือคือไอ้พวกคันอื่นอ่ะถูกหมดทุกคันอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ละคันที่กูมีนะ แต่นี่มันยกได้อะ
เออ
แต่เวลาวิ่งก็ไม่ได้ยกให้มันสูงหรอก
แต่คันอื่นคันอื่นของพี่ไม่ค่อยมีใส่ถุงนะ
ไม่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 
ก็คันนี้เพิ่งคันแรก
ปกติอ่ะ ยอมรับว่าไม่ค่อยชอบรถถุงลมเท่าไหร่
อ่า
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบรถถุงลมที่ว่าไม่ใช่เรียกว่า ทัศนคติไม่ค่อยดีกับรถถุงลมเท่าไหร่ชอบรถที่เป็นสตัดที่เป็นโช้คปกติคอยสปริงปกตินะแต่ตอนนี้ก็ลองมาใช้รถถุงลมดูมันก็เออมันก็สบายดีเว้ย
อ่า
รถรถคันไหนมันเหมาะกับถุงลมก็จะทำให้เป็นถุงลมอ่ะ
ก็ ก็ลำบากกว่านานนะ
เอออย่างอย่างโอเคอย่างทรงรถอ่ะอเมริกันอย่างเงี้ยมันเหมาะกับเป็นถุงลมอ่ะที่ว่าทรงแบบหรือไม่ก็พวกยูโรอ่ะเหมาะเป็นถุงลมก็โอเคก็เลยลองทำถุงลมดู
อืม ก็ลำบากนิดนึงนี่ขนาดสูงนะก็ค่อยๆลงนะเซฟรถใช่ไหม
อืมหวง
ก็ดี หวงเหรอ
หวงดิ
ข้างหลังก็ต่อคิวกันบานเลยว่ะพี่
ช่างเขา เฮ้ยตัดออกอากาศก่อนไอ้เหี้ย อายคนนี้บอกช่างเขาเดี๋ยวโดนด่าขอโทษครับ
<laughs> ออกครับผมออกของของผมออกหมดทุกอย่างครับที่ถ่าย ไม่มีตัดใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวเราวนรอบนึงนะแล้วเดี๋ยวเราก็
รอบหนึ่งพอ เอาใกล้ๆแบบนี้พอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะไปมหาชัยแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
ไม่ใช่คันนี้นะ
จะไม่ใช่ไม่ใช่เอออีกคันนึงให้อีกคันหนึ่งรถผมเองกระบะ
ไม่เอาคันนี้ไปนะ
<laughs> คันนี้ผมไปไม่ถึงอ่ะกูแต่แอร์เย็นสัตว์พี่
เฮ้ยแต่พูดถึงมันแอร์เย็นกว่าที่คิดนะเว้ย
แอร์เย็นแอร์เย็น แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นจริง
ไม่แย่นะ
ไม่แย่คือเย็นเลยแหละ ไม่ได้ธรรมดา
ไม่แย่ไม่แย่
อันนี้คือไอ้นี่เหรอ
อะไรไม่รู้อ่ะ
กดดูได้ไหม
อย่านะมันระเบิดตัวเองหน่อยเนี่ย
ในตัดป่ะ ไม่ยอมมองหลังมองหลังอะไรแบบนั้นนะพี่
มันไม่ชิน
<laughs> ทำไมไม่มองกระจกวะ
ไม่ใช่คุณดูดิกระจกมันมองไม่ค่อยชัดไม่ใช่มัน มันมองลำบากอ่ะ
เฮ้ยตลกวะ อ่า
ยังไม่ได้คิดถึงการเผื่อขึ้นทางด่วนเลย ว่าจ่ายตังค่าทางด่วนไงอ่ะ
เขาเอาไอ้นี่พี่
ต้อง easy อ่ะ
เอา Easy Pass กับเอาเหมือนกับตะกร้าแล้วก็ใส่ไม้ไปกระชอนเออ
กระชอน กระชอนยื่นอย่างเงี้ยนะ
เออชอนยืนผมเห็นพวก อาร์ ดับเบิลยู บี เขาทำอยู่
พวกตลกตายเลยอ่ะ
แล้วกระจกกระจกหมุนด้วยนะ
ลืมทำอะไรอะไรอะไรว่าแบงค์
อืม
คุณลืมทำไอ้ตัวมือไอ้ที่นั่นอ่ะไอ้ที่ดึงเปิดดึงเปิดปิดประตูอ่ะ
ใช่
ใช่ปะมึงดูดิเออเออคุณลืมทำนั้นไป
ไม่งั้นนี่เนี่ยจะหักเอานะ แล้วหาน่าจะหายากด้วย
ลืมลืมทำตัวดึงเปิดปิดประตู
ไม่แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครนั่งไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่
ฝั่งนี้ก็ไม่มี มีที่ไหนอ่ะต้องใช้ดึงนี้แทนก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ก่อนไปค่อยเก็บรายละเอียดไป
คุณส้มคุณส้มโอ้โหเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ เกียร์อุ้ยเสียวหักมากเลยว่ะพี่เอาจริงนะ
มันเหมือนกับที่เป็นเกียร์คอรถยุคก่อนเนอะป่ะ
เออ
มันมันอาการเดียวกันแต่แค่เขาย้ายมาเป็นตำแหน่งตรงเนี้ย
ทำไมพี่ไม่ทำให้มันยาวกว่านี้หน่อย
ไม่ดูผู้หญิงผู้หญิงฮะ
ทำไมไม่ทำให้มันยาวกว่านี้
ไม่ใช่แยงกี้
อ๋อเหรอ
อันนี้มันคือ บุปผาชน
เฮ้ย แบบคนละลุกกับ
เออมันคือบุปผาชน
คลิปที่แล้วเลยอ่ะเออแบบว่าโอเคแบบ
ไม่ได้ไม่ได้อ่ายังไงอะมงหมวกเอานั้นมาใส่ไม่ได้นะกระดงกระดอปลอมมันนี้ไม่เหมาะไม่ได้
โอเคเราต้องพูดจาเพราะๆนะฮะพูดจาเพราะๆกับรถคันนี้
ต้องเรียกคุณกับผม
<laughs> ขึ้นกับผม เออดีดีดี
คือภายในดีไซน์มันก็จะคนละแบบกันเลยไง พี่ก็อย่างนี้ก็เลือกผ้าเลือกผ้าเลือกเบาะเองก็เอ้ยเลือกผ้าหุ้มเบาะเองก็ไปเลือกซื้อผ้าเอง
นี่แล้ว อันนี้ดีไซน์แบบ อารมณ์แบบประมาณอะไรฮะ
ให้มันดูแบบ เรียบๆแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยอ่ะวินเทจวินเทจหน่อย
อืม แต่กริบมากเลยนะ
ผ้าก็ไปเลือกซื้อเองแล้วก็
ซื้อจากไหนผ้าเนี่ย
เจริญรัตน์
เจริญรัตน์
สำเพ็ง
สำเพ็ง
อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า
ตารางเมตรละร้อยแปดสิบบาท
นี่ครับเป็นผ้าแบบว่า
ใครจะไปรู้ว่าเราซื้อมาตารางเมตรละร้อยแปดสิบบาท
อ่าแต่ว่าใช้ไอเดียเป็นหลักนะ
ใช้ไอเดียอย่างเดียวออกมามันสวยได้
แล้วหนังอะหนังอะ
มันก็คือเป็นหนังเป็นผ้ามันเป็นผ้าเว้ยแค่ตารางเมตรร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันอ่ะ
แต่คันนี้ก็เบาะเดิมมาเลยเนาะ
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ หุ้มใหม่หมดละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงเดิมทรงเดิมมันจะแบบรุมๆหน่อยมันจะแก่ๆหน่อยหนาๆ
อ๋อเหรอ
นี่เปลี่ยนหมด
ไม่ข้างหลังข้างหลังหมายถึงว่าโครงอะไรอะเดิมป่ะ
เอาเฉพาะโครงเขามาแต่จริงๆเบาะมันจะหนาเราก็ตัดให้มันบางลงเพราะหนาหนามันจะดูแบบมันจะดูผู้ใหญ่มันดูมันจะดูแก่ไปหน่อยอ่ะ
อ่า แต่เบาะ แต่เบาะหน้าไม่ใช่ฮะ
เบาะหน้าไม่ใช่เบาะหน้าไปเอาเบาะของพวกรถญี่ปุ่นเป็นของแต่งญี่ปุ่นนะ เรโทรญี่ปุ่นอ่ะ แล้วมาหุ้มใหม่
โคตรเพลินเลยว่ะคันนี้
คือการหุ้มภายในอ่ะเอาไอเดียจากพวกรถรถยุโรปอ่ะ
เออ
มาทำ ให้มีกลิ่นอายรถยุโรปนิดๆคือผสม mix กันไปหมดอะ อเมริกัน ยุโรป Japanese ลิ้นหน้าก็เป็นทรงญี่ปุ่น Japan เลย
อืม เสียงไม่เหมือนรถเต่าเลยนะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนคล้ายๆ feel แบบ feel รถเต่า ประมาณก็นั่งคาเมนเกียร์มานะก็แบบก็
ใช่ป่ะ
คล้ายๆแบบนี้
แต่คามันเกียร์นี้อันไหนใหญ่กว้างกว่ากันข้างใน
อ่ะโอ้โหอันนี้กว้างกว่าเยอะไม่เชื่อพ้นไหมเนี่ย
มึงว่าไง
<laughs> พ้นไหมยูเทิร์น เอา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 ถ้าเป็นผมผมจะไม่ขับใกล้เลยนะรถคันเนี้ย
อย่าเฉียวเลยกูแก่แล้วอะ แล้วว่าอัตราเร่งก็โอเคนะเว้ย
ก็วิ่งอยู่นะ
หวานเย็นหวานเย็นไปเรื่อยอะ รถคือรถพวกนี้มันไม่ต้องการความแรงอยู่แล้วเว้ยแบงค์
แต่ว่าไม่รู้ว่าเร็วสุดมันเท่าไหร่อะ
คือตอนนี้หน้าปัดยังไม่ได้ขึ้นที่ยังไม่ได้เดินระบบไฟหน้าปัดก็เลยยังไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
นี่มีวิทยุด้วย ก็คลาสสิกสุด
ข้างหน้าเนี่ยเดินหมด
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นแก้วเหรอ
เหมือนเป็นช่องเก็บเหรียญช่องใส่เหรียญน่ะอยู่ที่บ้านถอดออกไม่ได้ใส่
อ๋อ แอร์เย็นมากเลยอ่ะเอาจริง
เย็นกว่าที่คิดเนอะ
เย็นกว่าที่คิด คันนี้ใช้
นี่คือเรียงระบบแอร์เอ้ระบบลมจากใต้ท้องขึ้นมาปั่นคอยร้อนแอร์นะ
อืม คันนี้ใช้เวลาทำกี่ปีพี่
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดีซื้อมาปีหนึ่งแล้วก็มาทำ
ใช่ ส่งรูปไปให้พี่เจ้าของเก่าเขาดูเขาโอ้โห คือเขางงเลย
เขารู้สึก เหรอ
คนละลุกเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามึงทำรถกูให้เป็นรถอะไรวะเนี่ย
คือตอนที่เขาซื้อมาเอ้ยคือตอนที่พี่ซื้อมาเขาทำเขาเพิ่งทำเสร็จนะเพิ่งทำสีเสร็จ
เออ เอาเหรอสีขาวเหรอ
ภายใน สีฟ้า
เช็คกี้
สีฟ้าเป็นยางขอบขาวแบบพวกลุคแบบวินเทจ
เออ
วินเทจแบบอเมริกันคลาสสิกอ่ะ
ไปเปลี่ยนรถเขาเฉย
แล้วก็ภายในเป็นสีฟ้าหมดเลย ภายในคือเพิ่งหุ้มมาแบบ ยังไม่แกะพลาสติกอ่ะ
อืม
พอเราซื้อมาวันได้แล้วก็รื้อหมดเลยทำใหม่หมด เอาแบบแบบที่เราชอบอ่ะ
คือ เมื่อวานบอกจะขับไปก็ไม่ไม่ไปงานกัน
แค่ดูคนมางานก็ไม่ทันแล้วก็เลยเออไม่เอาเดี๋ยวเว้ยเอาหน้างานให้มัน ผ่านไปได้ดีก่อนดีกว่า
เออหน้าปัดอะไรก็ครบหมดนะ
ขานี่อย่างเดียวฝาตกแต่เนี่ยอย่างอื่นครบหมด
เป็นยี่ห้อมันเหรอ
ไหนไม่ใช่ น่าจะเป็นขึ้นตัวไอสัญลักษณ์มันอะ Corvair ตัว V อะ
อืม
แล้วก็ช่างมัน
อืมแถวนี้แม่งเสี่ยวสัตว์ โอ้ยอยู่
กูเลยเสียวเสียว
นี่ครับทักษะการเลี้ยวทักษะการเลี้ยว ปกติไม่ค่อยขี่รถขับซ้ายอยู่แล้วเนาะใช่ป่ะ
เออใช่มันเลยกะลำบากไม่เคยเลยเอ้ยเคยเลยเคยคันสองจุดศูนย์แซแต่มันก็แป๊บเดียวแล้วคันมันเล็กไง
ไม่เลยนะ ก็
สองจุดศูนย์แซคันมันเล็กมันเลยกะง่ายหน่อย แต่พูดถึงคันนี้มันเป็นอเมริกันที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากด้วยแบงค์
อืมจริงจริงจริงแต่ก็ใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ป่ะ ไซส์มันยังแบบพอดีพอดีอ่ะ
ครับใช่ใช่
ประมาณพี่ว่ามันเท่าๆกับรถรถกระบะคันหนึ่งอ่ะ
อืมใกล้เคียง
ใช่ป่ะธรรมดาอเมริกันมันจะแบบแม่งเกินกระบะไปอีก
น่าสงสาร เอาเข้าซอยนี่เหรอ
กลับรถนะ
กับรถทำไมอ่ะ
กลับบ้านดิคุณ
เอ้า
พอแล้ว
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ตรงไปไม่ใช่บ้านพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลำบากเหลือเกิน ชีวิต
ไม่ใช่ <laughs> จับผิดไปจับกุญแจ
ระวังมอไซค์ โอ้ย ก็ ก็เห็นได้ยากนะรถอย่างเงี้ยเห็นคนขับก็ยากแล้ว แต่ขับก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะ ดูวิธีการขับแล้วแบบ
โอ้รู้สึกเกะกะเขาจังเลยว่ะให้เขาไปก่อนดีกว่า
แล้วทำไมถึงซื้อคันเนี้ย
เพราะดูในเน็ตแล้วเห็นรูปทรงแล้วมันชอบ
รีบเหลือเกินเราอ่ะ
แล้วโดยที่
ไม่ได้รอเลยอ่ะ
คือเห็นรูปทรงในเน็ตแล้วมันชอบอ่ะ
เหรอ
แค่นั้นเลยไม่ได้ศึกษาเลยที่ว่าเครื่องกี่ซีซีกี่สูบช่วงล่างอะไรยังไง การใช้งานเป็นไงไม่ได้ศึกษาเลย เอารูปทรงแค่นั้นเลยพอเจอแล้วก็ เลยขอซื้อพี่เขา
อันนี้พวงมาลัยพาวเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เห็นมี มีของฝรั่งคันหนึ่งทำใช่ป่ะ
คันที่เป็นสนิมอ่ะ
ใช่ใช่
คันนั้นโคตรหล่อเลยก็เห็นแต่คันนั้นอ่ะคันนั้นเป็นไอดอลต้นแบบเลยเขาแบบโอ้โหรถที่อะไรวะพอมาบกองปุ๊บมันสวยอะทรงมันเหมาะกับการเตี้ยไงคันเนี้ย
ตอนนั้นที่ลงคลิปไปก็มีเพื่อนที่ ประวานพี่ประวานที่อเมริกาเขาก็อันนี้นะ
เขาว่าไง
ประวานอะ ที่อยู่ที่นิวยอร์กเขาก็แท็กให้คนนั้นไปดู
เออ เอาเหรอ
ใช่ใช่ เขาบอกว่าเป็นยังไงรถรถเป็นยังไงบ้างอะไรแจ๋วว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ ไอ้เพราะก็เพราะคันนั้นนะทำให้กูเสียตังค์ซื้ออ่ะ
นะ
คันนั้นโอ้แม่งสวยจริงเห็นแล้วทำให้แบบเกิดไอเดียอะไรไงแต่คันนั้นก็เป็นสนิมหมด
อืมแต่รถพี่เนียนกริบเลยนะ
เออพี่ก็เก็บเป็นแบบอีกแบบจะได้แบบ ว่าเราไม่ได้ตามเขาอะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง มหากาพย์นะสรุปว่าพี่มีรถกี่คันเนี่ย
กี่คันเนาะ
เออ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านก็มีอยู่สองคัน อยู่อู่อีกแปด
อยู่อีกแปด สองคันนี้คือยาริสรวมด้วย
เออ
ยาริสก็คือรถใช้งานนะนี่ไหนลองหวดดิหวดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยเนินนี้ก่อน
เออ อยากรู้ว่าหวดแล้วมันยังไง ก็ คนนั่งก็สบายนะครับแบบว่าแอร์
คนขับลำบากลำบาก
แอร์เย็นใน
คราวนี้เราแบงค์เอ้ย เต็มที่เลยเฮียมันแก่แล้วเนาะ
พอแล้ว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  อะไรอย่างงี้จะไปขับไปไม่ตรง meeting ไอ้เช็คแค่เจอเนินใหญ่แล้วเหรอ
มันก็หวานเย็นไปเรื่อยแหละน้องเหน่งน้องแกะน้องเหน่งน้องแกะนึกออกป่ะ
เออ น้องเหน่งน้องแกะอะ
คือทางเขาออกบ้านกูอะเนินเนี้ยสูงสูงสุดแล้ว
อ่ารอดเนินนี้ได้ก็รอดทุกเนินนะนะ
เออ
โอเค
ความรู้สึกนั่งเป็นไงลองบอกได้แบงค์
เฮ้ย สบายนะดีนะ
มึงว่าเป็นไงวิเคราะห์ดิ
ก็ นิ่มๆกระด้างกระด้างนิดนึงก็รถตามภาษารถอะนะ
กูว่ามันก็ใช้งานได้นะพอได้อ่ะ
ใช้งานได้ใช้งานได้
ใช้งานได้คือแบบไม่แย่คือแบบไม่ได้ขับไม่ได้ไม่ใช่รถขับทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไม่ควรจะขับทุกวันนะ
ก็ กูว่าก็ก็โอเคขับง่ายกว่าที่ที่คิดอ่ะ แต่ยังไม่เคยเจอตอนรถติดว่ามันเป็นยังไงอะนะว่าความลงความร้อนจะเป็นไงต้องลองดูก่อนว่าขับระยะทางไกลเป็นไงอ่ะ
ผมว่ามันเป็น feel คลาสสิกอะ
feel คลาสสิก
เออ
หวานเย็นไปเรื่อยครับ ความลงความแรงสมรรถนะไม่ต้องเทียบกับรถใหม่เลยมันคือเทคโนโลยียุคเก่าครับ เหมือนกับเราเสพความเป็นคลาสสิก ตำนานในในในตัวมันดีกว่า
แล้วลองหวดดิ อันนี้เร่งสุดแล้ว
อุ้ยเฮียดึง
ดึงอะไร
ดึงมากเลย
ดึงหน้าดิ
กูดึงมาก
เออนั่งเวลานั่งแล้วได้ยินเสียงแบบมาจากข้างหลังอะ
แต่มันพี่เพิ่งเคยขับรถเครื่องที่มันเป็นเป็นวางหลังนะเว้ย
เหรอ
ทำให้รู้เลยเออมันต่างกันนะ
ต่างกันยังไงอะ ความรู้สึก
ความรู้สึกมันต่างกับพวกที่ที่เป็นวางหน้ากูบอกไม่ถูกอ่ะพอขับแล้วมันจะรู้อ่ะเหมือนกับ มันดันดันจากข้างหลังอ่ะ
อ๋อเสียงอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า ความเร่งการขับเคลื่อนที่มันถีบรถออกไปสินึกออกปะ เอาจริงใจอยากได้ปอร์เช่แต่กูไม่มีตังค์ <laughs> ตอนตอนต้นต้นคลิปนั่นไม่ใช่จริงๆกูชอบกูชอบปอร์เช่มากแต่กูไม่มีปัญญากูซื้อไม่ได้ กูเลยเอาแค่นี้พอแล้ว จริงๆเขารถคันเนี้ย
ไม่แต่จริง
มูลค่ามูลค่าคือมันคือมันไม่ได้แพงคือมันมันไม่ใช่รถที่แบบราคาแพงมากนะเว้ย
ๆอ่า
เดิมๆคือมันแทบจะไม่มีมูลค่าเลยด้วยซ้ำคนไทยไม่มีใครเล่นเลย
แต่พี่ไปซื้อมาในมูลค่าที่มันแพงพอสมควรนะ
เพราะว่าเขาทำมาเสร็จแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเทียบกับรถอเมริกันที่เขาเล่นๆอ่ะของพี่ถือว่าโคตรถูกเลยนะ
เอ้าเหรอ
ไอ้พวกที่แบบพวก อะไรวะพระสมเด็จทั้งหลายแหล่เบญจภาคีทั้งหลายแหล่พวกนั้นอ่ะพวกนั้นแบบจับต้องไม่ไหวแล้วมันมันมันแพงมากไง
อืม
อันนี้ถ้าเราถ้าเป็นรถสองสองประตูอเมริกันพี่ว่าราคามันยังพอแบบจับต้องได้อ่ะ เพราะคนไทยไม่เล่น เมืองนอกที่ที่อเมริการาคามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะไม่ค่อยมีใครเล่นอ่ะรุ่นเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นแอร์เป็น aircool เครื่องวางหลัง
อืม
คนมันมองคนอเมริกันมันมองว่าเหมือนกับไปก๊อปพวกโฟล์กมาเขาเลยไม่ค่อยให้การยอมรับเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจอดจอดตรงสนามหญ้าถ่ายหน่อย อ่า
คือคนรถอเมริกันอ่ะส่วนใหญ่จะชอบเครื่องใหญ่ๆเครื่องวางหน้าเว้ย muscle car อะไรเงี้ย
โอ้โหก็เขา muscle car ขนาดนั้นอ่ะนะ
ซึ่ง คันนี้มันจะ
บุมบอมบุมบอม
ไม่ใช่แบบนั้นไง อเมริกาเลยไม่ค่อยนิยม
โอเคเดี๋ยวมาดูข้างนอกหน่อยนะฮะบางเผื่อบางคนที่เขาเปิดไงเว้ย
ดึงถอยหลัง
ดึงลูกหัวดึงนี่หักเอ้ย
เอ้ยกูดับเครื่องนะ
ดับเลย จะคุยกับเพื่อนๆหน่อย นี่กดไปยี่สิบนาทีแล้วนะ
ยี่สิบนาทีเดียวแป๊บเดียว
สามสิบได้อะถ้ารวมๆอะ
ก็นั่นนะครับก็ เออ ให้กูพูดอะไรวะ
<laughs> คุณส้มคุณส้ม
ให้กูพูดอะไรอ่ะ
คุณส้มคุณส้มพูดอะไรนะฮะก็ ฝากติดตามผลงานคุณส้มได้ที่
ที่ก็VIJAIFOONก็ได้ครับแล้วเจอที่ไหนก็ลองดูแล้วกันครับ
<laughs> โอเค
ปีนี้น่าจะมีเสร็จอีกสักสองสักสองคัน
สองขั้นเหรอ
ปีนี้นะ
รอดูเดี๋ยวรอดูอย่าเพิ่งบอก
เดี๋ยวรอดูอีกสองคันก็แต่ละคันก็ character คนละแบบเลย
สุด
ไม่เหมือนกันสักคัน
เยสงานอาร์ต
คือถ้าจอดกันก็ไม่รู้หรอกเจ้าของคนเดียวกันนะ
จริงเจอไอ้ไอ้ลิเกคันนั้นนะ ไอ้
ลิเกเออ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 กำลังแปลงร่างอยู่
<laughs> กำลังแปลงร่างนะ
เดือนหนึ่งเดือนหน้ากูไปคาคาคอฟฟี่ในคันนั้นน่ะลองไปดู
รอดูรอดู รอดูรอดูโอเคงั้นแค่นี้แหละ
คนละคัน
เดี๋ยวเจอกัน
อันนั้นจะแปลงเป็นร่างสอง แต่อันเนี้ยเสร็จเสร็จแล้วหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
<laughs> สวยงามมากครับโอเคเดี๋ยวว่ากันนะครับไปแล้ว